สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินมีเต่าญี่ปุ่นหรือเต่าแก้มแดงเป็นเต่าพื้นเมืองในแถบประเทศสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกโตเต็มที่จะมีขนาดประมาณ ห้าถึงแปด นิ้ว อายุยืนโดยมากจะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ในคลิปวิดีโอเป็นเต่าญี่ปุ่นที่ผิดปกติมีกระดองส่วนบนโค้งเป็นโดมมีรูปลักษณะเปลี่ยนรูปไปจากเดิมดูแปลกตา นับเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมเลี้ยงกันมานานหลายสิบปีแล้ว ระดับความยากในการเลี้ยงปานกลาง เนื่องจากเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ดังนั้นจึงต้องมีพื้นที่แห้งให้มันได้ขึ้นมาผึ่งตัวบนบกบ้างเป็นบางครั้ง เต่าญี่ปุ่นจัดเป็นเต่าที่เลี้ยงง่ายและกินไม่เลือกทั้งพืชและสัตว์มีอาหารสำเร็จรูปหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ในการเลี้ยง ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากแอดมินค่ะ